คะอ่ะล่าสุดเหมือนมีดราม่าที่เราไปพูดถึงโอปอ
อ๋อ ค่ะ
อ่าวิจารณ์เอออันเนี้ยเห็นได้เห็น feedback
เอาจริงๆนะหนูไม่ได้วิจารณ์หนูน้องมีแฟนนางงามถามหนูว่าน้องควรที่จะปรับอะไรเพิ่มไหมหรือว่าน้องแบบมีอะไรที่ควรพัฒนาไปอีกเราก็แค่มีความรู้สึกว่าเออน้องผอมน้องเดินดีน้องตอบคำถามดีแล้วก็ทุกอย่างของน้องมัน perfect อยู่แล้วแล้วถ้ากลับไปตอนปีสองพันยี่สิบสองอ่ะหนูเองอ่ะก็เชียร์น้องด้วยเพราะตอนนั้นเราเห็นถึงถึงศักยภาพของน้องว่าแบบเออน้องแบบน่าสนใจมากกับการที่เป็นตัวแทนไทยแลนด์เพราะว่าเขาอะหน้าไทยด้วยภาษาอังกฤษได้ทุกอย่างแบบองค์รวมมันดีหมดเลยแล้วพอมาตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อน้องเราแค่อยากบอกให้มันตรงจุดแค่นั้นเองเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบทำโดนให้แฟนนางงามมานั่งถล่มทีหลังว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าเราเข้าใจดีว่าการที่เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วอะแล้วมันไม่มีใครมานั่งแบบบอกเราอะเออมันจะยิ่งโดนแฟนนางงามที่คนดูเยอะมากๆอะมามานั่งด่าอย่างน้อยมันก็เป็นประโยชน์ให้ให้ให้เขาได้ได้ทำในสิ่งที่มันควรที่จะเป็นมากกว่า
แต่สุดท้ายแล้วแฟนนางงามเขาก็เอาคำของเรานั้นไปวิจารณ์อยู่ดี
ค่ะก็จริงๆหนูก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าสมมติว่าหนูพูดอะไรไปมันต้องมีดราม่าแน่นอนอ่ะเราก็เตรียมเตรียมเตรียมใจไว้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะแบบบานปลายอะไรไปวุ่นวายขนาดนี้คือหนูรู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งทำชีวิตให้มันซับซ้อนค่ะเราเห็นอะไรเราก็พูดไปอย่างนั้นจริงๆมันเป็นประโยชน์ต่อตัวน้องด้วยซ้ำที่ที่จะทำให้ให้น้องอ่ะได้มีการเตรียมตัวแล้วก็ไปสู้กับทางกับอีกสาวงามอีกหลายประเทศอ่ะให้เขาแบบออกมา perfect ที่สุดคือจริงๆแล้วมันไม่มีใคร perfect หรอกตัวหนูเองหนูก็รู้ตัวเองว่าหนูไม่ได้ perfect ขนาดนั้นแล้วหนูก็ไม่เคยได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับน้องด้วยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าน้องมีอะไรที่ดีบ้างอะไรที่เราปรับแก้ขึ้นไปให้น้องแบบ perfect ขึ้นไปอีกได้เนี่ยเราก็อยากส่งเสริมตรงนี้ให้กับน้องอืมแค่นั้นเลย
บางคนบอกว่าคำคำพูดของน้ำตาลมันรุนแรงไปบางคำ
แรงตรงไหนอะหนูหนูไม่ได้ใช้คำพูดรุนแรงอะไรเลยหนูแค่รู้สึกว่าเออน้องผอมแต่อยากให้น้องมีกล้ามเนื้อเพราะว่าอ่าการมีกล้ามเนื้อเนี่ยมันทำให้เราดูแข็งแรงดู healthy แค่นั้นเลยเพราะว่าตอนนี้น้องอาจจะดูผอมอาจจะดูโทรมเพราะว่ามันทำกิจกรรมทุกวันเราเข้าใจเลยเพราะว่าการเก็บตัวนางงามเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยมากๆเพราะว่าต้องตื่นเช้านอนดึกไหนจะทำกิจกรรมทั้งวันแต่งหน้าทำผมนู่นนี่นั่นปัญหาเยอะแยะมากมายเราเจอมาหมดแล้วเราถึงรู้ว่ามันเป็นยังไงเราเข้าใจน้องหมดแต่ในระยะเวลาที่เรามีการเตรียมตัวตรงนี้มันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปให้มันดีได้ไงเราก็เลยอยากเอออยากส่งกำลังใจตรงนี้ให้น้องไปแล้วก็บวกกับการเรื่องของ inner inner ต่างๆถามว่าน้องดีไหมน้องดีแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าน้องสามารถเพิ่มได้อีกเหมือนตัวหนูเองหนูยังแบบรู้สึกเลยว่าตัวเองบ้งตอนที่ตัวเองแบบได้มงอ่ะคือแบบเฮ้ยไม่กล้ากลับไปดูตัวเองอะอายแค่นั้นเลยแค่รู้สึกว่าเออ ถ้าน้องแบบว่าเปลี่ยนปึ๊บหนึ่งได้แล้วแบบอู้ว้าวใจแม่มากระเทยทุกคนเชียร์แล้วแบบอุ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้น้องมี feel อย่างนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเหมือนกับว่าโอปอเองก็ขอบคุณน้ำตาลแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวจะขอเคล็ดลับการออกกำลังกายอะไรจากพี่ในรายการนั้นที่พูดออกมา
อ๋อก็ยินดีค่ะก็ไว้ไว้คุยกันหลังไมค์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีอะไรเราก็พร้อม
อืม
support อยู่แล้วเพราะว่าเราเราก็ในฐานะของของครอบครัวเดียวกันนะเนาะเราเราก็พร้อมที่จะ support สายสะพายไทยแลนด์ของเราอยู่แล้วเพราะว่าเราได้ตัวแทนในแต่ละปีอะเราก็อยากหวังมงอะอยากหวังมงที่สามของเรามาให้ได้ค่ะ
แต่สุดท้าย
อืม
เพราะล่าล่าสุดน้องออกมาบอกว่า
คำแนะนำ
คำคำแนะนำของพี่น้ำตาลคือแบบ
ตรงจุด
เป็นตรงจุดแบบพร้อมปรับปรุงแล้วแบบเป็นสิ่งดีๆอ่ะเป็นข้อความ
ค่ะ
น้องก็ชมมาแล้วเหมือนกัน
บวกได้คุยกับน้องบ้างไหมคะ
อ่าจริงๆหนูหนูได้แสดงความยินดีกับน้องไปหลังไมค์แล้วแล้วก็บอกน้องว่าเออถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยหรือว่าอยากได้ความช่วยเหลืออะไรก็บอกได้เพราะว่าพร้อม support เสมอแล้วก็ให้กำลังใจน้องเป็นกำลังใจให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มนะคะเพราะว่าหนูก็เชื่อว่ามันมีหลายคนแหละที่อยากแบบอยากจะคุยกับน้องหรือทักน้องไปอ่ะเราก็ให้เวลากับน้องตรงนั้นไปเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากตรงนี้แล้วอ่ะมันก็จะมีคุณครูมีเทรนเนอร์ต่างๆนู่นนี่นั่นที่จะเข้ามาสอนน้องเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าเราขอคอย
อ่า
support เวลาช่วงไหนที่น้องรู้สึกว่า จำเป็นที่อยากต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้เราพร้อมที่จะ
ค่ะ
ให้คำแนะนำเสมอ
ได้
น้ำน้ำตาลเซ็งหรือแบบนอยไหมฉันอีกโดนอีกแยะ
เออเวลาออกมาพูดทีไรก็คือโดนเลย
อ่า พอเราเวลาออกมาพูดทีไรเรื่องนางงามอะไรก็โดนตลอด
ยังไม่ชินอีกเหรอคะ หนูเริ่มจะชินแล้วนะคะ
ก็คือไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่
หนูไม่ได้ซีเรียสค่ะแต่แค่แบบว่า
อ่า
ทุกคนไม่ต้องลากหนูไปแบบว่า บอกว่าแบบอุ้ยตัวเองดีมากแค่ไหนเรื่องการตอบคำถามเรื่องนู้นหนูทราบค่ะหนูทราบตัวเองอยู่มาตลอดเลยแล้วก็รู้ว่าตัวเองแบบเป็นมีจุดบกพร่องอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็น้อมรับตลอดอยู่แล้วแต่แค่หนูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนี้แล้วอะหนูแล้วหนูอะ หนูมาตรงช่วยตรงเนี้ยหนูก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ด้วยเพราะหนูก็มีหน้าที่การงานที่หนูต้องทำเนาะเออก็แค่ก็แค่อยากส่งกำลังใจในฐานะของแฟนนางงามคนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราก็ปฏิบัติหน้าที่จบไปหมดแล้วตอนนี้การเป็นนางงามของหนูมันจบไปหมดแล้วค่ะของหนูเหลืออย่างเดียวคือการเป็นนักแสดงที่ดีในอนาคตอยากพัฒนาตัวเองตรงนี้มากกว่าเออแต่ว่าปีนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ดูนางงามอะไรมากด้วยก็มีหลายคนที่ถามหนูก็พยายามแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปติดตามเราก็ไปพอไปติดไปติดตามอะไรเงี้ยเราก็เออก็เห็นบางคนอะไรอย่างงี้แล้วพอน้องได้เราก็อยากให้กำลังใจแค่นั้นค่ะ
คือทำไมปีนี้ถึงแบบว่าไม่ค่อยตามแล้วเผื่อดราม่าหรือว่า
อ๋อไม่ค่ะพอดีงานเยอะ
อ่า ช่วงนี้รับงานเยอะช่ำ
ช่วงนี้แบบหนังสองเรื่องละครอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็พิธีกรอีกเยอะแยะเลยค่ะ
เออ พรีเซนเตอร์
เออ
เอ้ย
ไหนจะไปถ่ายรายการอีก
ไม่ธรรมดา
อ่า โอเค
โอเคจ้าขอบคุณครับ
โอเคเดทเก่ง
เกรงใจกลัวป้าขึ้น
เก่ง
กำลังจะให้ฝาก